โอ้โหลูกนี้ฮะ เอ้าโอ้โหลูกนี้ฮะแอดมินยังบรรยายไม่ถนัดเลยครับเอายังเกี่ยวเอาแล้วครับ โอ้โหบรรยายไม่ทันนะครับตัดกล้องมาเมื่อสักครู่นี้ครับ โอ้โห นี่ยังถือว่าทันนะที่เก็บภาพได้นะครับสวัสดีแฟนคลับครับที่เข้ามารับชมนะครับ คู่นี้นะครับเป็นคู่ที่น่าจะสนุกอีกคู่หนึ่งครับนาในเหลี่ยมต่อสามสองครับ เก่งบะขามครับ กับพี่กรุงไกรครับมาในเหลี่ยมเก่งบะขามครับแลกข้ามหัวกับฝั่งตรงข้ามนู้นครับทีมงานบ้านไผ่ครับ เจ้า เต้าต่อแลกข้ามหัวกับเจ้าเก่งบะขามครับ แต่ฝั่งเจ้าต่อนี่ยืนรับ เจ้าเปรมกับเจ้าเบนซ์ พระยืนครับ เจ้าต่อทีนี้โอ้โหลูกไล่เน็ตออกครับ สวัสดีซุ้มยูโรสวัสดีตอตูมสวัสดีเจโอคนสวยนะครับสวัสดี พี่ยงยุทธสวัสดีโอ้หลายท่านเลยครับอ่านชื่อไม่ทันขออภัยนะฮะ โอ้โหเจ้าเก่งเสือเมื่อสักครู่นี้ฮะ เหลี่ยมนี้นะครับเจ้าเก่งบะขามครับแลกข้ามกับเจ้าต่อนะครับ แต่ฝั่งเจ้าต่อมีเจ้าเบนซ์มารับ ลูกเกี่ยวช่วยกับเจ้าเปรมบ้านไผ่ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าเก่งกับพี่กรุงไกรนะฮะเอาละฮะ เข้ามาสู่เกมเจ้าเปรมยก โอ้โหลูกจังหวะตีของเจ้าต่อครับ เจ้าเปรมยกตะกร้อนี่ถึงหน้าหน้าตะข่ายแทบจะทุกลูกเลยนะตั้งแต่แอดมินนั่งดูสวัสดีสวัสดีพี่ทิ ตาพานะครับเอ้ายังอยู่ เอ้า มาแล้วมาแล้วตรงนี้เจ้าเก่งอือหือ โอ้ยิ่งถือว่า ทำอะไรละ สี่ศูนย์เหรอ สี่ศูนย์ครับเจ้าเก่งเซิร์ฟ เปรมจับหนึ่งเปรมยกเจ้าต่อเอาที่เจ้าเก่ง เอายังอยู่ เอาไม่ข้ามครับโอ้โหเจ้าเก่งเกี่ยวดีมากๆฮะ เกมนี้เจ้าเก่งน่าจะเล่นได้อิสระมากขึ้นเพราะ ได้มามีเกมรับเข้ามาช่วยครับสำหรับน้องเก่งฮะ จะเป็นเซิร์ฟเก่งเปิดหนึ่งเอาลาก มาไง เอาละครับลูกนี้ลำบากหน่อยครับสำหรับเจ้าเก่งประคามครับ ตีตื้นมาแล้วฮะหนึ่งต่อสี่ครับเอาเจ้าเบนเสิร์ฟครับ เบนเสิร์ฟปั่นโยกมาหลังครับ พี่กรุงไกรโยกเอายกย้อยลูกนี้โอ้โห เหมือน เหมือนจังหวะนี้น่าจะ คุยกันมาก่อนแล้วครับสำหรับพี่กรุงไกรเจ้าเก่งฮะ ลูกตีลูกนี้กับลูกยกเมื่อสักครู่นี้ถือว่ายกได้ค่อนข้างเด็ดขาดครับสวัสดีพี่เจระนายสวัสดีเจ้าหลอดมะขามสวัสดีพี่โจยจอยละ เรียบร้อยไหมเอ้ายังติดเดียว อือหือลูกนี้ครับ โอ้โห โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ฮะเจ้าเก่งมีลูกเกี่ยวอีกแล้วครับหลอดมะขามลงเตะคู่นะครับหลอดมะขามน่าจะ น่าจะลงนอนแล้วมั้งครับ จันเต้งบอกว่าสดมากครับ เอาลูกเสิร์ฟโอ้โห ลูกนี้ฮะ โอ้โหเจ้าเปรมบ้านไผ่เสิร์ฟลูกเมื่อสักครู่นี้ฮะ ทัดคอเนี้ยครับแล้วลูกลงท้ายเส้นได้ค่อนข้างสวยสดงดงามครับ จังหวะลูกมันเร็วครับเมื่อสักครู่นี้ครับโอ้โหต้องชื่นชมเลยครับ เปรมเสิร์ฟยงไก่เปิดหัวมีเซนิดหน่อยเก๋ว่าไง เอาตีลูกเกี่ยวโอ้โหลูกนี้ชนกันซะแล้วครับสำหรับเจ้า เบนซ์กับเจ้าเปรมนะฮะ แต้มสี่สองครับ เก่งมะขามเสิร์ฟยอด เบนเปิดเอ้ามีเซ ห่างไปหน่อย ยงไก่รับหนึ่ง ยกสวยช็อตไม่เอาโอ้โหลูกนี้ไม่ข้ามครับ โอ้โหลูกนี้ฮะอือหือครับ ปิยะสุพรรณมีการเทรนเสียงดังขึ้นมานิดนึงฮะ เอามิกเซยังอยู่ เก็บมาไงเอายกเกียงอยู่โอ้โหลูกนี้ฮะ โอ้โหวัชรินนั่งอยู่นอกสนามวัชรินก็เกือบเซเหมือนกันครับวัชรินฮะ เจ้าเก่งประกาศมีเซไปหาครับ สวัสดีเอกแล้วครับสี่สองครับสวัสดีสุภเล็กสุภเล็กนะฮะเอา เตรียมยก ก้นหรือเปล่าเอ้าเจ้าเก่งลากมา โอ้โหลูก ลูกนี้ออกหรือเปล่าแวบๆเอาออกจริงด้วยฮะ เอาแล้วครับลูกเมื่อสักครู่เจ้าเก่งมีอาการเกาหัวคันหัวขึ้นมาทันทีฮะ แมงลงหัวหรือเปล่าไม่ทราบครับตอนนี้ครับ เปรมเสิร์ฟมาพี่กรุงไกรจับหนึ่งสวยหาไปหน่อย ลูกออกเยอะครับโอ้โหจังหวะลูกนี้ เริ่มมีลมมาซะแล้วครับแต่ฝนน่าจะไม่ตกนะฮะ แต้มอะไรแต้ม แต้มสามสี่ครับ จากสี่ศูนย์นะฮะบ้านไผ่ตามเข้ามานะครับ เอาเสิร์ฟสวย เก่งมีเซ เอาล้นโอ้โห ต้องเจ้าเก่งครับ โอ้โหเซแล้วนะฮะกับเก่งบะขามครับลูกนี้ครับโอ้โห แต่เก่งยังทันครับลูกล้นไปนิดเดียวฮะเจ้าเจ้าเจ้าเปรมไม่ทันครับ สวัสดีเจ้าแม็กครับสวัสดีพี่นายเอ็มอนุสรณ์ฮะ โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ครับ แต้มสามสี่ครับจากศูนย์สี่ครับ ตามมาแล้วครับ เอาเทพเก่งลากมาเอาหล้นเอาแล้วครับ ตัวต่อมาไงเอาติดติดโอ้โหดูดิครับยังอยู่โอ้โห โอ้โหไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยฮะ โอ้โหไม่น่าตกครับเมืองพลฝนเงียบครับใช่ครับอาจารย์เต้โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับ โอ้โหไปกรุงไกลเมื่อสักครู่นี้ครับโอ้โหเหลี่ยมแท้ในการงัดลูกตีเจ้าต่อครับ เก่งลากเองครับตรงนี้ เอายังตีเจ้าเบน เกมยกสวย เอาโอ้โห ครับเอาแล้วครับตลาดหลักทรัพย์ครับ เริ่มปั่นป่วนแล้วครับหลังจากที่บ้านไผ่ตามมาศูนย์สี่ตอนนี้ แต้มห้าสี่แล้วครับใช่ไหม โอ้โห นำแล้วครับเก่งมาครับที่เอาไม่ข้ามเอาแล้วครับ เอาแล้วลูกนี้ครับ สวัสดีพี่สิทธิชัยนะครับ โอ้เกมกำลังดุเดือดเลยครับสำหรับคู่นี้ฮะ โอ้โหไม่ง่ายนะครับ แต้มหกสี่นะครับพลิกจากศูนย์สี่เป็นหกสี่นะฮะ ยุงไก่จับ ยกสวย เอาล้นโอ้โห ลูกนี้
ต้องบอกไง
อื้อหือ
นี่แม่เลย เวที บัตรที่ไป
เก่งมาเสิร์ฟครับลูกนี้
ผู้ใดยกให้
เอาเอาละครับ โอ้โห สับเจ้าต่อครับลูกนี้ครับ โอ้โหถือว่าสวยสดงดงามครับทั้งลูกยกลูกตีครับลูกนี้ โอ้โห
ยังมัดด้วยเหรอขาหลอกมองไว้
เก่งลากเองหรือเปล่าลากมาหาไปหน่อยเอาตีเกียว เอาเบนยกโอ้โหลูกนี้ครับ ถือว่าเป็นงานยากของเจ้าเก่งนะครับสำหรับเกมนี้ฮะเพราะว่า บ้านไผ่มีเกมรับทั้งคู่ครับ เหนื่อยหน่อยแต่อร่อยแน่เจ้าเก่งว่าครับ แฟนเจ้าแฟนแฟนแฟนของเจ้าเก่งฮะกดหัวใจรวยกับเจ้าเก่งด้วยนะฮะ แต้มสี่หกครับ เกมยกสวยมาก เอาเอาแล้วครับ
สามรองห้าสามอ่ะ
เอาแล้วครับ
ห้าสามรอง เอาทางนี้เนี่ยทางตามเนี่ย
เจ้าเปรมยกเอาแล้วครับ โอ้โหคู่นี้ครับ จังหวะทีเด็ดทีขาดหน้าตาข่ายครับบ้านไผ่นี้น่าจะได้เปรียบลูกลูกจังหวะยกของเจ้าเปรมนะฮะยกแต่ละลูกนี้ได้ได้เสียหน้าตาข่ายทุกลูกเลยฮะ ยุงไก่ยกล้นหรือเปล่าเอายังอยู่อือหือลูกนี้ครับ เจ้าเก่งก็ไม่ธรรมดานะสวัสดีครับพี่โจ้ครับสวัสดี อ่า พี่สุริยันนะฮะสวัสดีพัทรพลนะครับ โอ้แฟนคลับเข้ามาชมค่อนข้างเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับขอบพระคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เปรียมจับหนึ่งเปรียมยก เอ้ายังอยู่เจ้าเก่งเก่งลากมาเอาแล้วครับลูกนี้ครับ ความนิ่งนะครับแล้วก็ความเขี้ยวครับยังอยู่ที่เจ้าเก่งมะขามนะครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟตัดเอาละเอายังมีเซครับตรงนี้ โอ้โหเจ้าต่อครับ โอ้โห ลูกเมื่อสักครู่นี่ครับโอ้โห โอ้ไม่อยากจะเชื่อครับสำหรับเจ้าต่อครับ เด็กคนนี้ครับพัฒนาได้ไวมากๆฮะ พี่องไก่โยกเจ้าเก่งเอาแล้วครับโอ้โหต่างฝ่ายต่าง ว่ามีทั้งเกมรับมีทั้งเกมลุกที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับสำหรับทั้งสองฝั่งนะฮะ โอ้น่าชมครับคู่นี้ฮะค่อนข้างที่จะ สูสีครับ เอาเปรมยกเอาหาไปหน่อยไหม เอาติดเจ้าเก่งเอารถเอาแล้วครับมีเซนิดนึงครับสวัสดีครับ
มือรับ
สวัสดีพี่พี่พี่เซสองเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าจากสปลาวนะสวัสดีครับ เก่งจับลากเองเอายังอยู่เกี่ยว ลูกออกครับลูกนี้ครับ นิดเดียวครับ นิดเดียว นิดเดียวครับลูกนี้
บอกครับ
โอ้โหตะกร้อสวยนิดเดียว สวัสดีพี่พี่จอนนะฮะ อืม แล้วก็ออกนอกเลยเหรอ ฮะ มันก็ออกได้อ่ะ สวัสดีพี่น้องสปลาวนะที่รับชมนะสวัสดีพี่น้องทางเมียนมานะครับ สวัสดีพี่น้องทางมาเลเซียนะครับพี่อะไรเนี่ย แกเป็นนักตะกร้อลีกมาเลเซียนะผมจำไม่ผิดนะฮะผมติดตามแกอยู่อ่านชื่อแกไม่ออกนะครับ สวัสดีพี่หนุ่มนะครับแก่นขอนสวัสดีพี่เดียนะครับผู้หมวดเดียนะครับ คู่นี้ครับเก่งมะขามกับพี่กรุงไกรนะครับเก่งมะขามแลกข้ามหัวกับทาง เจ้าตอนะครับบ้านไผ่ครับซึ่งมีเจ้าเปรมกับเจ้าเบนซ์นะฮะ มาช่วยในเกมรับกับเกมเสิร์ฟนะครับ เกมมะขามเสิร์ฟ เบนจับยกโอ้โหลูกนี้ครับ คู่นี้ครับ ต่างฝ่ายต่างมี เกมลุกและเกมรับที่ค่อนข้างที่จะ น่าติดตามครับเจ้าเปรมเซิร์ฟ ยืมไกยก เอ้ายูเกียว สวัสดีพี่รีบอลนะครับ เอาแล้วไงค่อย เอายี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่เป็นไร
ไอเบียร์ไอเบียร์แบ็คพอน้องน้องไอ้บางวัดไอ้วัดมันแบ็คน้อย
เปรียมยก เอายังติดที่ของไกลเก็บมะขามลากมาไกลไปหน่อย เอายังอยู่ลูกนี้ครับ วันนี้เตะกี่เหลี่ยมครับแอดวันนี้จริงๆไม่มีรายการนะครับเพราะว่าแอดมินจะปิดสนามนะฮะแต่เนื่องจากว่าครับแฟนคลับครับพี่ๆน้องๆครับมาบีบแต่ไล่ครับบังคับขู่เข็นให้เปิดสนามซ้อมเลยครับวันนี้ ก็ต้องเปิดให้ซ้อมครับไม่มีเหลี่ยมนะครับมาทดสอบระบบช่วยนะครับ เกมมะขามเสิร์ฟนะครับลูกนี้ยกมาต่อมาไง เอ้าทีพี่กุ้งใจเปิดสายสวยเกมไงเอายังขีด สวัสดีพี่แทนนะฮะสวัสดีพี่วัชระท่ามกลางอีกครั้งนะฮะ ใครที่เป็นแฟนคลับพี่ยะสุพรรณปิดไฟนอนได้เลยครับสภาพไม่น่าจะไหวฮะ เจ้าตอบว่าไงออกเยอะครับลูกนี้เอาแล้วครับ เก่งมะขามเสิร์ฟปั่นมานิดนึงเอ้าเอามีเซเอ้าเอาแล้วไง เอาแล้วไงครับ สวัสดีพี่หนุ่ยนะฮะสวัสดี พี่ๆจากทางเมืองพลนะครับเก่งมะขามเสิร์ฟ เปลี่ยมยกเจ้าต่อ จังหวะยกของเจ้าเปรมนี่ครับ ค่อนข้างที่จะถึงหน้าตาข่ายแทบจะทุกลูกนะฮะ แอดมินสังเกตมาค่อนข้างที่จะ บ่อยนะครับแล้วก็เจ้าต่อเนี่ยขึ้นทำลูกหน้าตาข่ายได้ค่อนข้างสวยฮะ เอาเก็บมะขามรับขวาลากมาไกลไปหน่อยไหม โอ้โหเจ้าเปรมลูกนี้ไม่น่าเล่นลูกข้างข้างเท้าเลยฮะ จังหวะมันมาไวครับเจ้าเปรมเอาไม่ทันนะครับลูกนี้ครับ สวัสดีน้องแพรวานะครับสวัสดีพี่กิษณะนะครับ เปรมยกสวยมาก เอาแล้วครับเจ้าต่อครับ โอ้โหยกเนียนตามากๆครับสำหรับเจ้าเปรมนะวันนี้ครับ เอาเบนเซิร์ฟโอ้โห ลูกนี้ครับเอาแล้วครับช็อตเด็ดลูกนี้ครับพรุ่งนี้ได้ชมช็อตเด็ดลูกเสิร์ฟแน่นอนครับลูกโอ้โห โอ้โหไม่น่าเชื่อ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ พรุ่งนี้แอดมินตัดคลิปนี้ให้ดูนะครับช็อตเด็ดเมื่อสักครู่ครับโอ้โห โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ฮะ เจ้าเก็บว่าไงเอ้าเขียวเขียวเจ้าเปรม เรียบร้อยไหมเอ้ายังอยู่ใจเอาแล้วครับ เอฟ ซี ไก่น้อยปีกท่านแข็ง โอ้โหลูกเสิร์ฟของเจ้าเบนครับเมื่อสักครู่นี้ครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยฮะ โอ้โหมีช็อตเด็ดอีกแล้วพวกนี้ครับ ยุงไก่ยก เอาแล้วครับลูกนี้โอ้สวัสดีอดิศรนะครับ โอ้โห มีลูกแปลกๆให้ชมครับลูกเสิร์ฟของเจ้าเบนเมื่อสักครู่นี้ฮะ แต้มครับ เจ้าเก่งเอาปากแล้วฮะ แน่นอะไรขนาดนี้เจ้าเก่งว่าครับ เกมยกสวยเจ้าต่อเอาแล้วครับโอ้โหถ้าเจ้าเก่งเป่าปากนี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เขี้ยวเหมือนกันครับสำหรับเจ้าเปรมกับเจ้าเบนซ์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ แต้มเต็ม โอ้แปดต่อสิบครับ ฝั่งทางเก่งมะขามนำนะฮะ เอายังอยู่เกียร์ลูกนี้เอายังอยู่ เอาไปไหนไหม โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับตามมาอีกหนึ่งแต้มครับสวัสดีโจเซฟนะฮะโจเซฟนี่ครับวันที่สามนะมาถ้ามีโอกาสมาที่สนามวันตะกร้อบ้านไผ่นะครับ แอดมินพี่โอครับเตรียมเสื้อไว้ให้เรียบร้อยนะฮะสามตัวนะครับอย่าลืมนะฮะกับโจเซฟนะครับ เก้าต่อสิบเต็มเซิร์ฟยกไปทางหลังถึงเก่งบะขามลากเองหรือเปล่า เอายังอยู่ เอายังอยู่เบนเอาถึงไหมเอาข้ามมาอยู่เอาไง เอายังอยู่เกี่ยวช็อตนี้ว่าไง โอ้โหเอาละครับช็อตนี้ฮะโอ้โหวัชรินเป่าปากยิ้มเลยครับวัชรินครับมีอะไรหรือเปล่าวัชรินเนี่ยเอาละครับนั่งยงหลังก็ยิ้มหวานแล้วครับเอาละครับ ทำไมผมได้เสื้อสาม ครับพี่โออ๋อพอดีทีมงานเพื่อนของโจเซฟใช่ไหมเขามาชมผมก็บอกว่าเป็นทีมงานของโจเซฟครับ ก็จะให้ฝากโจเซฟนะฮะถ้าเขาไม่ได้มานะครับ โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ฮะ ทั้งเกมรับเกมทำทั้งสองทั้งคู่นะฮะ โอ้ถือว่า ทีเด็ดเลยฮะ แต้มเท่านะครับสิบเท่าเอาออกนะครับ สิบเท่าสิบเท่า สิบเท่าไม่ใช่สิบเท่านะ แต้มสิบเท่านะครับโอ้โหพลิกกันไปพลิกกันมาครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเจ้าเก่งฮะตรงนี้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับบ้านไผ่พลิกขึ้นมานำแล้วครับโอ้โหจากที่ตามมาห่างๆฮะโอ้ไม่อยากจะเชื่อครับเจ้าเก่งมาขามลูกนี้ครับหน้าตาข่ายครับ พี่ยศสุพรรณนั่งหน้าจ่อยเลย เอาละครับ สิบเอ็ดสิบครับ เก่งลากเองหรือเปล่า เอาอยู่โอ้โหตรงนี้ เอาละ สวัสดีแบงค์ทวีวิทย์นะครับ โอ้คู่ขี้สูสีครับเกมสิบสองใช่ไหม สิบสิบสามเหรอ โอ้ลูกนี้ครับเจ้าเก่งมาเสิร์ฟเองเลยฮะสิบ ต่อสิบเอ็ดครับ เก่งมาครับเสิร์ฟอ่ะเบนเปิดเอาเบอร์นี้ เอ้าเก่งมีเซฟหน่อย เอาละครับจังหวะนี้ของบ้านไผ่หรือเปล่า เรียบร้อยไหมโอ้โหเอาละครับ ไม่ใช่โยเซฟเหรออ๋อไม่เป็นไรครับโยเซฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทักมาหาพี่โออีกทีครับ เอาละครับ บ้านไผ่ครับสิบเอ็ด สิบสองครับเจ้าเปรมเซิร์ฟ เจ้าเก่งยิ้มรับเลยฮะลูกนี้ เก่งเปิดหัว พี่วงไกลยกขาไปหน่อย เอาละครับเอาพี่เซโอ้ยังอยู่ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อครับจังหวะนี้ฮะ โอ้โหมีเซแล้วนะฮะ เจ้าเปรมยังเกี่ยวหลังเท้าถือว่ายกสวยเลยกลายเป็นว่ายกสวยแล้วเมื่อสักครู่นี้ฮะ โอ้โหสนามบ้านไผ่ อุดรมาครับไม่ครับอุดรบ้านไผ่ขอนแก่นฮะ สิบสองต่อสิบครับแต้มเดียวเกมครับ พี่กรุงยกสวยเอ้ายกล้น เกมไม่เกม เอ้ายังอยู่ เก่งเอาคืนเอ้ายังเกี่ยว เอาไง เอ้ายังอยู่ เอ้ายังอยู่เปรมลากบ้าว Happy Birthday ไหมโอ้ โห โอ้โหลูกนี้ครับโอ้โห เอาครับโอ้โหถึงกับต้องเอามือค้ำเอวครับเก่งบะขามกับเจ้าเปรมครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ ลูกสำคัญแต้มเกมนะครับสำหรับเจ้าต่อครับ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับลูกด้านข่ายครับ dead to dead เลยครับจังหวะแต้มนี้ฮะ ผมคนบุรีรัมย์ครับแต่มาซ้อมอยู่สมุทรปราการโอ้ครับผมโจเซฟครับสวัสดีครับ โอ้โหครับ โอ้แต้มเมื่อสักครู่นี้ครับเน่งๆนะฮะ เจ้าเก่งก็แน่นเจ้าเปรมก็แน่นครับต่างฝ่ายต่างแน่นนะฮะโอ้ถือเป็นกำไรผู้ชมเลยครับแต่ค่ำคืนนี้ฮะ สิบต่อสิบสองครับ เก่งบะขามเสิร์ฟ โอ้ตัดนิดนึง เปรมยกโอ้โหลูกนี้เอายกเกี่ยว ยังอยู่ เอาย้อนเอาจับดึงเปรมยกเอาหามหน่อย เอาอยู่โอ้โหลูกนี้ โอ้โหลูกยกลูกตีลูกตามลูกเกี่ยวของทั้งคู่ครับถือว่า โอ้โหแบบ ได้ลุ้นทุกดอกเลยฮะ แล้วแต้มเป็นแต้มที่สำคัญด้วยครับสิบสองต่อสิบครับบ้านไผ่เสิร์ฟครับเจ้าเปรมครับ เปรมเสิร์ฟ เก่งจับลากเองว่าไง เอาเพียงเกียร์เจ้าเปรม เอายังอยู่ โอ้โหเอาเกมครับโอ้โห คู่นี้ครับ ไม่อยากจะเชื่อครับสำหรับคู่นี้ครับโอ้โห สูสีคู่ขี้ดูดีมากๆครับแต่ว่าจังหวะท้ายเกมครับ มีลูกหลุดลูกพลาดให้เห็นครับสำหรับทั้งคู่ครับแต่ภาพโดยรวมครับบ้านไผ่ครับเจ้าเปรมเจ้าเบนซ์แล้วก็ เจ้าต่อครับ สามารถคุมสถานการณ์ไปได้ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ กลับมารับชมไลฟ์สดครับแอดมินขออนุญาตตัดคลิปครับขอบพระคุณทุกทุกท่านค่ำคืนนี้ครับ ไม่คาดไม่คิดครับว่าจะกลับมาไลฟ์สดให้ชมอีกครั้งครับ เพราะว่าแฟนคลับครับมากดแตรครับเพื่อที่จะ มาขอซ้อมครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ